ลุควันนี้มาเป็นสาวผมสั้นเลย
เปลี่ยนลุค เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เออ จากผมยาวผมสั้นตีโป่งนู่นนี่นั่น อย่างที่คนว่าก็เปลี่ยนเป็นผมสั้นบ้าง
ทำไมทำไมถึงอยากลองคิดที่จะเปลี่ยน
ทำไมถึงอยากเปลี่ยน
คือก็เบื่อเนาะ บางทีแบบว่าเราอยากเปลี่ยนทรงหลาย ๆ ทรงอะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าหน้าผากเรากว้างมาก จะรวบตึง รวบตึงก็แบบ เฮ้ย มันไม่ไหว เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามหา เลือกหาทรงที่อะไรที่มันเหมาะกับ บ หน้าเราบ้าง เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย อันนี้มันก็ดูโอเคดี ก็เลยลองเปลี่ยนบ้างอะค่ะ
อืมอันนี้คือ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่ได้คิดจะตัดจริง
ตัดจริงหรือยังไงคะ
อันนี้ เป็น เป็น เป็นวิกอะค่ะ เป็นวิก เป็นวิก
อ๋อ
ไม่ได้ตัดจริง เพราะว่าเป้ยมีความเชื่อว่าผมยาวเนี่ย เราก็จะ ท เปลี่ยนอะไรได้มากกว่า
อืม
ลุกเราเวลาแต่งตัวอะไรมันก็ดูง่ายกว่า
ใส่ออกมาแล้วดูเป๊ะปังมาก คิดจะไปตัดผมสั้นเลยไหมครับเป้ย
ก็อยากบ้าง แต่ว่าเรามี เรามีวิกแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเราก็ค่อยใส่เอา อยากเปลี่ยนเราก็ใส่เอา เออ อะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปลงแคปชั่นแบบมีโสดมีจีบได้อะไรด้วยใช่ไหม
ก็ล้อเล่น ก็คือชอบแหย่เล่นอยู่แล้ว ปกติก็ชอบ ถ้าเกิดจะรู้ ถ้าเกิดรู้นิสัยเป้ยก็จะเป็นคนกวน ๆ ชอบแหย่อยู่แล้วอะค่ะ ก็ ก็โสดจีบได้เหมือนกับว่า เราเหมือนผู้ชายไหม เพราะจะมีคนชอบทักว่าเวลาผมสั้นแล้วแบบจะเป็นเหมือนผู้ชายเออ
เออ
โสดจีบได้นะ เออ อะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๊อปสะดุ้งไหมคะเจอแคปชั่นนี้ไป
ยังไม่เห็นทักทาย <chuckles> คง
<laughs>
คง คง คงไม่ชอบ เพราะว่าเขาชอบแบบผมยาวมากกว่า ไม่ชอบให้ทำอะไรมาก
เออ เออ จริงๆเขามีเขามีบ่นๆไหมว่าแบบแคปชั่นดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ถามถามเรื่องลูกดีกว่าว่าลูกจะจำหน้าได้ไหม <chuckles> อันนี้ลูกยังไม่เห็นนะ
<laughs>
ไม่กล้าให้ลูกดู <chuckles>
เออ คือลูกก็ลูกก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันว่าจะผมสั้น
ลูกยังไม่เห็นลูกยังไม่เห็น เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปให้เขาเห็นว่าเป็นยังไง
จริงๆปู่เคยเห็นแม่ใส่แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย เขาจะเห็นแม่ผมยาว แล้วเขาก็ชอบ ชอบแม่แบบอย่างงี้อยู่ อยู่แล้วอะ เขาคงแบบงง ๆ นิดหนึ่ง ทำไมผมสั้น อะไรอย่างเงี้ย
feedback ที่คนใกล้ๆตัวเป็นยังไงบ้าง
ชอบนะ ทุกคนก็ชอบ เพราะว่าได้เปลี่ยน แต่ว่าก็จะมีแบบว่าทักว่า จริง ๆ นะ ถ้าเกิดใส่วิกได้ก็ดีกว่า เพราะว่าได้เปลี่ยนลุค เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดให้ไปตัดจริง ๆ เขาคงไม่เชียร์ <chuckles> เพื่อน ๆ ก็จะไม่เชียร์กัน <chuckles> ค่ะ
ไม่ถามถึงเรื่องล่าสุดเพิ่งผ่านครบรอบแต่งงาน
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็ ห้า ปีแล้ว ค่ะ ก็โอเคดี ก็ น่ารัก <chuckles> โอเคดีค่ะ
หวานขึ้นไหมพี่ห้าปี
ก็เหมือนเดิมนะ คือลักษณะเรามันเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็ เหมือนเดิมอะค่ะ ก็อาจจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ไปสวีต อะไรอย่างงี้บ้างเล็ก ๆ น้อย
ของขวัญมีอะไรให้กัน
ๆ อืม ไม่มีอะค่ะ คือเราเน้นนโยบายเก็บเงินเพื่อลูกอะ ค่ะ <chuckles> อะไรที่แบบว่าไม่ ไม่มีความจำเป็นก็แบบว่า เอาแค่วันเกิดก็พอแล้ว ปีละครั้ง Anniversary อะไรอย่างงี้ ไม่ต้องก็ได้ เรารู้กันอยู่แล้วอะค่ะ เก็บเงินให้ลูกสร้างอนาคตดีกว่า
ปีนี้มีไปฉลองที่ไหน
ปีนี้ไม่มีค่ะ อยู่กับลูก เพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งมาก
อืม
ก็เลยต้องให้เวลาเขาเป็นพิเศษอะค่ะอืม
กลัวความหวานมันจะน้อยลงไหมพี่เป้ยแบบ
ก็กลัวกลัว
เทศกาลก็ไม่มี
กลัว กลัว ก็มีกลัวอะค่ะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ เท่าที่จะทำได้
อืม อืม จริงๆห้าปีแล้วมีวิธีแบบดูแลไงบ้างเพราะว่าครอบครอบครัวเราคือผ่านมรสุมเยอะเหมือนกัน
จริง ๆ สำหรับตัวเป้ยนะ เป้ยก็เชื่อว่าเป้ย ทำให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ เออ แล้วก็ชีวิตคู่ของเรามันเหมือนเพื่อนด้วยแหละ เหมือนเพื่อนแบบเวลาคุยอะไรแล้วเป้ยเป็นคนชอบแบบว่าแกล้งเขาชอบงี่เง่างี่เง่าใส่เขาอะค่ะง้องแง้งใส่เขาเขาก็จะแบบว่าชอบตรงนี้เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเราก็ไม่ได้แบบว่าทำตัวแบบว่าน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยพยายามจะไม่ทำตัวให้เป็นอย่างนั้น
เออ เออก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยก็แซ่บๆอะไรอย่างงี้
ค่ะ เออเขาจะได้เซอร์ไพรส์โอ้ว้าวอย่างเงี้ย
<laughs> ห้าปีจริงๆทัศนคติเรื่องความรักมันเปลี่ยนไปบ้างไหมพี่
<chuckles> ถามตัวตัวเป้ยคือมันตั้งแต่มีลูกดีกว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็โตขึ้นใจเย็นขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าทัศนคติคือมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนรักยังไงก็ก็ยังรักอย่างนั้นนะคะ
พี่ก็อยากอยากแผนเรื่องลูกคนที่สองเองตอนนี้มันต้องเบรก
ค่ะ คือปล่อยแล้วนะไม่มา
ไม่ได้
ก็นี่ก็เริ่มถอดใจแล้วเหมือนกันเนาะ
เออ
จริงๆเริ่มถอดใจแล้วคือปล่อยแล้วอะก็ตอนนั้นคิดว่าจะติดแล้วอะตรวจแล้วก็ไม่มา
จะมีไปพึ่งวิทยาศาสตร์ไหมคะช่วย
แพทย์จริงจังไหมพี่
คือหาไปหาหมอไหมมีไปหาหมออยู่แล้วแล้วก็ปรึกษาเพราะว่าสุขภาพเราไม่แข็งแรงก็แต่ว่าไม่มา
อืม
ก็ยังไม่รู้ทำไงก็เริ่มท้อเพราะว่าจริงๆอยากมีลูกแบบว่าติดติดกันอ่ะเออช่วงวัยติดติดกันใกล้ๆกันไล่เลี่ยกันเนาะก็ยังไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆแต่ถามว่าท้อไหมก็เริ่มท้อๆนิดนึง
เออ เออแต่ยังไม่แบบ
คือจะรอธรรมชาติกันไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมเป้ย
คือคือเราเน้นธรรมชาติก่อนนะคะไม่เชื่อ
จริงๆถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนี่จะลองวิทยาศาสตร์นะ
อืมอาจจะมีปรึกษาคุณหมอบ้างดีกว่าอาจจะต้องดูดูไข่ตกเมื่อไหร่เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างเราเองมีแบบศึกษาวิธีที่จะทำอะไรบ้างหรือยัง
ศึกษาวิธีทำอะไรคะ
ไม่แบบฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยผสมเทียม
อ่าทางวิทยาศาสตร์ดูลองหมอ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
คือจริงๆมันก็สามารถเช็คก็ได้อะค่ะตรวจได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างเป้ยที่ปรึกษาคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเลือดของเป้ยมากกว่าที่เลือดของเป้ยไม่แข็งแรงแค่นั้นเองอย่างอื่นก็คือคุณหมอไม่อยากให้เราเครียดเพราะด้วยแบบเราทำงานเยอะด้วยบางทีเราอาจจะแบบเครียดโดยไม่รู้ตัวเอออะไรอย่างเงี้ยบางทีเฮ้ยฉันไม่เครียดแล้วนะแต่บางทีแบบมันซ่อนอยู่ข้างในเราอาจจะมีคิดเรื่องงเรื่องงานอยู่มันก็ทำให้เราแบบว่าไม่ปล่อยวางแล้วมันอาจจะแบบไม่มาเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ค่ะ
อย่างพี่หนิงเองเขาก็แบบใช้วิธีผสมข้างนอกแล้วฉีดเข้าไปมีแบบไปปรึกษาหรือถามอะไรบ้างไหม
อันนั้นอันนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่คิดว่าจะทำดีกว่าเออ
ยัง
เคุณหญิงบอกตลอดค่ะตอนฉีดก็ยังถ่ายรูปตอนฉีดมาให้ดูเลย <chuckles> ก็ก็โอเคคือคือมันก็แล้วแต่เออเขาเรียกว่าความถนัดของใครดีกว่าเนาะของเราเออเราก็ลองวิธีนี้ไปก่อนเอออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสุดท้ายจริงๆเฮ้ยมันไม่มันดูความเสี่ยงแล้วมันไม่น่าจะมาอีกฮึดหนึ่งก็อาจจะไปทำอะค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้คือสุขภาพน่าจะเป็นเป็นหลักเรื่องเลือด
น่าน่าจะเป็นสุขภาพเรื่องความเครียดอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
เคยจำกัดอายุตัวเองไว้ประมาณไหนว่าแบบถ้าไม่มีก็
พอละ อุ้ยตอนนี้ยี่สิบห้าเองอายุอะไร <chuckles> ยังมีอีกเยอะล้อเล่น <chuckles> ก็ก็คือตอนนี้ก็เยอะแล้วเนาะก็สามสิบสามสิบปลายแล้วอะเออเราก็ถามเราก็ซีเรียสเนาะเพราะว่ามีถ้าเกิดมีครรภ์ตอนอายุเยอะๆมันก็จะทำให้เราแบบยิ่งเหนื่อยง่ายเลยก็ก็ไม่อยากมีตอนสี่สิบอะเออถ้ามีก็ต้องมีช่วงนี้แหละ
แสดงว่าถ้าสี่สิบก็คือน่าจะถอดใจแล้ว
เอาเดี๋ยวกลับบ้านไปทำเลยแล้วกัน
เออ <chuckles>